สวัสดีค่ะ ใครๆก็เข้าครัววันนี้นะคะ ปอจะมาทำสุกี้ง่ายๆค่ะ เป็นสุกี้น้ำ เป็นอาหารจานเดียวที่หาวัตถุดิบได้ง่ายๆ แล้วก็ทำเองได้ที่บ้านนะคะ ก่อนอื่นเราไปดูส่วนผสมกันก่อนค่ะว่ามีอะไรบ้าง สำหรับส่วนผสมของสุกี้น้ำนะคะ ก็จะมีผักบุ้ง ผักกาดขาว ต้นหอม ขึ้นฉ่าย วุ้นเส้น น้ำสต๊อกไก่ เนื้อหมูสไลด์ อันนี้ปอใช้เป็นส่วนสันคอนะคะ น้ำจิ้มสุกี้สูตรกวางตุ้ง และไข่ไก่ค่ะ สำหรับวิธีการทำอย่างละเอียดนะคะ สามารถเข้าไปดูได้ในเว็บไซต์ food travel dot t v ค่ะ ค่ะวิธีการทำสุกี้น้ำนะคะ อันดับแรกเราก็จะนำน้ำซุปมาตั้งไฟนะคะ ตัวนี้ถ้าใครไม่มีน้ำซุปนะคะ สามารถใช้น้ำเปล่าได้เช่นกันนะคะ แต่ว่าถ้ามีสต๊อกน้ำสต๊อกไก่อะไรเงี้ย มันจะทำให้สุกี้รสชาติอร่อยและกลมกล่อมกว่าค่ะ ระหว่างที่รอให้น้ำซุปเราเดือดนะคะ เราก็จะมาหั่นผักกันนะคะ อันนี้ก็มีขึ้นฉ่ายกับต้นหอมนะคะ หั่นความยาวประมาณสองนิ้วนะคะ ตัวนี้ถ้าใครไม่ชอบนะคะ ก็ไม่ต้องใส่ก็ได้นะคะ เพราะว่าผักทำสุกี้นี่ก็ตามชอบเราเลยนะคะ ผักกาดขาวค่ะ แล้วก็ผักบุ้งนะคะ โอเค เรียบร้อย เดี๋ยวรอน้ำซุปนิดนึง น้ำซุปเริ่มเดือดแล้วนะคะ เราก็จะใส่ตัวน้ำจิ้มสุกี้ลงไปนะคะ อันนี้วันนี้ปอใช้เป็นน้ำจิ้มสูตรกวางตุ้งนะคะ ซึ่งถ้าเกิดใครชอบสูตรอื่นเนี่ยก็สามารถเลือกได้ตามใจชอบนะคะ น้ำจิ้มอันนี้ปอซื้อมาก็ง่ายๆ เราจะได้ไม่ต้องทำน้ำจิ้มเองนะคะ เดี๋ยวรอให้เดือดสักนิดนึง เดี๋ยวเราจะใส่ผักลงไปก่อนนะคะ เพราะว่าจะผักจะได้นิ่มนะคะ เริ่มเดือดแล้วเราก็จะใส่ตัวผักลงไปนะคะ ทำสุกี้น้ำเนี่ยค่ะ ใช้ไฟแรงได้เลยนะคะ เพราะเราต้องการให้ตัวผักเรานิ่มนะคะ ก็ไข่ไก่ค่ะ ตีซะหน่อยนึง จริงเอาช้อนดีกว่า พอน้ำเดือดดีแล้วนะคะ เราก็ใส่ตัวไข่ลงไปได้เลยค่ะ รอให้ไข่สุกนะคะ อันนี้เนื้อหมูปอใช้เป็นเนื้อหมูสไลด์นะคะ เป็นส่วนสันคอนะคะ ก็แต่ถ้าใครจะใช้เป็นหมูชิ้นก็ได้ค่ะ หั่นเอาก็ได้นะคะ แต่ว่าปอชอบตรงที่หมูสไลด์เขาจะมีเนื้อบางๆนะคะ เวลาทานกับสุกี้ก็จะอร่อยไปอีกแบบนึงนะคะ ก็ใส่ลงไปได้เลย พยายามแยกนิดนึงเพราะว่าเดี๋ยวเขาจะติดกันเป็นก้อนนะคะ เนื่องจากเนื้อเขาบางมากนะคะ ใช้ไฟแรงเลยนะคะ เพราะว่าไข่จะได้สุก จากนั้นอันดับสุดท้ายจะเป็นวุ้นเส้นนะคะ วุ้นเส้นเนี่ยลงน้ำร้อนแป๊บเดียวก็สุกแล้ว ตัวนี้ปอเป็นใช้เป็นวุ้นเส้นแห้งแล้วก็แช่น้ำให้นิ่มไว้ก่อนนะคะ อ่า หมูเราเริ่มสุกแล้วใส่วุ้นเส้นลงไปได้เลย เดี๋ยวพอวุ้นเส้นสุกปุ๊บเราปิดไฟแล้วก็ตักเสิร์ฟได้เลยค่ะ ค่ะเสร็จเรียบร้อยนะคะสำหรับสุกี้น้ำง่ายๆนะคะ เป็นเมนูสุขภาพด้วยเพราะว่าเต็มไปด้วยเนื้อสัตว์นะคะ แล้วก็ผักที่มีประโยชน์มากมายนะคะ ตัวน้ำจิ้มสุกี้นะคะ ก็สามารถทานเคียงกันได้นะคะ อาจจะเติมพริกสับแล้วก็กระเทียมสับลงไปนะคะ เพื่อเพิ่มความอร่อยนะคะสำหรับวิธีการทำนะคะ ก็สามารถเข้าไปดูได้ในเว็บไซต์ food travel dot t v ค่ะสำหรับวันนี้ปอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ